นั่งโดนไล่ยุ่งพี่น้อง สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามือนี้นะครับพ่อพี่พ่อน้องอีกคลิปหนึ่งนะครับ มื้อนี้จะเอาปัญหาของพี่ของน้องนะครับปัญหายอดฮิตปัญหาที่ได้ยินทุกมือทุกมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คอมเมนต์ใต้คลิปที่มาแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้คลิปของขวัญใจชาวทุ่งหรือโทรมาปรึกษาหารือนะครับคำถามที่ตรงกันนั่นก็คือ น้ำหมักต่างๆเก็บได้ดนปานใดว่าซั่นว่า เก็บได้ดนบ่พ่ออ่าวเก็บได้ดนบ่ลูกพี่ เก็บได้ดนบ่พ่อลุง มันมีอายุหลายปานใด น้องเพราะว่านะครับ ถามจังสี่ตลอดนะครับพี่น้องเมื่อนี้เกือบสิบกว่าสายนะครับจะถามลักษณะเดียวกัน นะครับซึ่งขวัญใจชาวทุ่งก็คาดคะเนว่าหนึ่ง คิดว่าขันมันอายุหลายนี่สิเฮ็ดไว้เทื่อเดียวไว้ถ้าใส่เทื่อเดียวนั่งใส่เอาเลยบัดนี้มักเทื่อเดียวพ่อเลยสั่นสองขันมันอายุสั้นก็สิได้ฟ้าวใส่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวใส่นะครับ <laughs> สาม นะครับขันมันเบิดอายุอีหลีก็สิได้ฟาดเข้าป้านซุ่มเฮ็ดไว้อยู่หั่น นะครับนี่คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะนี้เนาะที่ถามนะครับเอามื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกับพี่กับน้องเกี่ยวกับน้ำหมักต่างๆนะครับว่ามันมีอายุ มันมีขีดจำกัดอายุการใช้งานของมันหรือ อายุ การดำรงชีพของมันซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะนะเอาแรกๆก็ เท้าความหลังซะก่อนการหมักนะครับการหมัก บรรดาน้ำต่างๆนี่นะครับมีอยู่สองวัตถุประสงค์หนึ่งหมักเพื่อเอาจุลินทรีย์ นี่ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำเข้ามาจุลินทรีย์นอกกล้วยจุลินทรีย์นอกปวก คำว่าจุลินทรีย์ขึ้นต้นนั่นแหละครับคือหมักเอาจุลินทรีย์ หมักเพื่อให้มีจุลินทรีย์มีปริมาณหลายที่สุดแล้วจึงนำไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับซึ่งก็มีอายุ ในช่วงอายุสั้นนะครับพี่น้องอาจจะอยู่ในสามช่วงในสามเดือนหกเดือนประมาณนี้นะครับขันหลังจากนั้นไปจุลินทรีย์ก็จะลดปริมาณลงไปเรื่อยๆเนาะ เนื่องจากว่าขาดอาหารแน่ขาดอากาศแน่เบิดอายุไขของเขาแน่นะครับนี่คือหมักเอาจุลินทรีย์น้ำหมักที่มีคำว่าจุลินทรีย์ขึ้นหน้าก็คือหมักจุดประสงค์เพื่อเอาจุลินทรีย์เช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำเข้ามาจุลินทรีย์เจ้าปวก จุลินทรีย์อีหยังก็แล้วแต่จุลินทรีย์ละนะครับที่พี่น้องหมักขึ้นมานะครับนั่นคือหมักเพื่อเอาจุลินทรีย์น้ำหมักประเภทที่สองหมักเพื่อเอาปุ๋ย นะครับ อย่างเช่น ปุ๋ยน้ำหมักปลานะครับ ปุ๋ยน้ำหมักปลาหมักจากปลาปุ๋ยน้ำหมักผลไม้ ปุ๋ยหมักจากเศษผักปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร นะครับพี่น้องซุ้มนี่คือหมักเอาปุ๋ยนะครับจุลินทรีย์มีหรือไม่มี จะมีหรือบ่มีไม่เกี่ยวถ้ามีก็ถือว่าดีไปถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับซุ้มนี่ส่วนมากแล้วจะอายุดนนะพี่น้องเนาะ คือน้ำหมักปลาของคนใจชาวทุ่งเนี่ยครับนี่ ตั้งแต่เดือนสิบปีที่พี่น้องเดือนสิบปีที่แล้วได้ปลาลงตวงหมดนี่นี่ นะครับ ปลาลงตวงหมดเนี่ยหมูของลูกไส้เอาปลามานะครับเหลือมันเลือกบ่ไหวมันขี้ยหลายพวดปลาน้อยก็เรียกมาหมัก นะครับอายุกับประมาณเก้าเดือนสิบเดือนเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตามที่นักวิจัยเพิ่นบอกว่าน้ำหมักนะครับถ้าหมักเอาปุ๋ยนะครับปาไว้ดนเท่าไรปริมาณปุ๋ยปริมาณธาตุอาหารปริมาณฮอร์โมนยิ่งเพิ่มขึ้นมันมันแมนบ่นะครับ สำหรับน้ำหมักปลานะครับหรือน้ำหมักปุ๋ยนะครับที่เขามาเอาปุ๋ยเนี่ยครับจะมีอายุ นะครับ เป็นปีๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับถ้ามันบ่เน่าก่อนถ้าบ่มีสารปนเปื้อนถ้าบ่มีจุลินทรีย์ตัวอื่นปนเปื้อนลงไปก่อนคือจังน้ำหมักปลาของขวัญใจชาวทุ่งนี่พี่น้องนะเบิ่งกันเน่าบ่ถ้าเน่ามันก็จะต้องเหม็นนะพี่น้องเนาะ ก็บ่เหม็นนี่พี่น้องนะครับเป็นกลิ่นหอมหอม หอมหอมเย็นเย็น ขึ้นน้ำลายเหีย <laughs> กลิ่นหอมหอมเย็นเย็นนะครับ จะได้กลิ่นแอลกอฮอล์ได้กลิ่นเปรี้ยวๆนะครับพี่น้อง แล้วก็หอมนะฮะส่วนเราบ่เหม็นพี่น้องดมเบิดมือก็ได้ นะครับ เอาเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะวัดให้เบิ่งนะครับเก้าเดือนนี่ มันยั่งหยังบ่นะครับเอาโดยการวัดค่า อี ซี เนาะพี่น้องเนาะ ค่า อี ซี ก็คือค่าการนำไฟฟ้านะครับก็คือค่า ค่าของไอสารละลายที่อยู่นี่เนี่ยอะไรพี่น้องของธาตุอาหารพืชอ่ะว่าใช้ง่ายนะครับ ขันค่า อี ซี สูงกับธาตุอาหารพืชสูงนะครับเอาวัดเลยพี่น้องนะครับ เอาตั้งไปที่ ศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววัดให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเดี๋ยวมันอยู่ตัวเราจังจะเอาขึ้นไปให้พี่ให้น้องเขาเบิ้ง นะครับค่า อี ซี กำลังแล่นอยู่พี่น้องเดี๋ยว มันอยู่ตัวก่อนเอาวัดยากแท้ๆจูกเล็กโพด เอาบ่ทันอยู่พี่น้องยังเปลี่ยนรุดอยู่ ยกมาเถอะนะ อ่ะอยู่ นะครับพี่น้อง นะครับวัดได้อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย พี่น้อง แปดพันแปดร้อย ไมโครซีเมนส์ นะครับ ถ้าเอาพันไปหารเป็นมิลลิซีเมนต์ก็คือ แปดจุดแปด มิลลิซีเมนต์เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ถือว่าสูงเติบอยู่นะครับ ค่าการนำไฟฟ้าสูงอยู่ แปดพันแปดร้อย ไมโครซีเมนต์ นะครับอ่ะปาไว้เก้าเดือนนะครับสูงนะครับพี่น้อง ค่าการนำไฟฟ้าสูงหลิ่วเลยนะครับ <coughs> เอาก็ถือว่ามีธาตุอาหารพืชอยู่พอสมควรเนาะนะครับไอ้เครื่องทดสอบไอ้ยังกว่าเป็นไฟหงมงนะมันห่างพี่น้องนะครับ มันมันพังนะครับว่าจะเฮ็ดไว้ไม่อยู่นะครับเฮาจุ่มลงไปแล้วไฟหุงหน่อยหุงหลายนะเครื่องวัด ค่าการนำไฟฟ้าในลักษณะหลอดไฟไหมพี่น้องเดี๋ยวนะครับแถวเที่ยวหน้า ได้มีโอกาสได้เฮ็ดใหม่ก่อนนะครับจังสิมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอ่ะสรุปแล้วนะครับน้ำหมักปลาเนาะพี่น้องเนาะอายุเก้าเดือนนี่ นะครับค่าการนำไฟฟ้าสูงเร็วเลย แปดพันแปดร้อย ไมโครซีเมนต์ก็ถือว่ามีธาตุอาหารสูงพอสมควรนะครับเอาใส่ได้บ่เสียเนาะพี่น้องเนาะบ่คือน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆได้ถ้าถ้าหมักเอาจุลินทรีย์นี่ต้องต้องมีอายุ ขีดจำกัดของช่วงเขาอยู่คือจุลินทรีย์เนี่ยมันจะกินอาหารอยู่ในนี่นะครับพี่น้อง โดนไปโดนไปอาหารเบิดมันก็จะตายไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนในนี่นะครับอาหารอาจจะเบิดก็จริงอยู่อาหารจุลินทรีย์แต่ว่าธาตุอาหารพืชยังนะครับอันนี้เฮาหมักเพื่อเอาธาตุอาหารพืชอันนี้หมักเพื่อเอาจุลินทรีย์นะครับพี่น้องมันวัตถุประสงค์ต่างกันกระสุนเลยแล้วก็น้ำหมักต่างๆถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าจุลินทรีย์นั่นจุลินทรีย์นี่อายุการใช้งานไม่ควรจะเกินสามหรือหกเดือนอ่าอย่างนั่นที่อย่างนั้นโดนที่สุดก็บ่ควรจะเกินหกเดือนนะพี่น้อง นะครับเช่นจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ น้ำเข้ามาจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์ อี เอ็ม จุลินทรีย์เจ้าปวกอีหยังพวกนี้น่าจะอยู่ในช่วงนี้ สามถึงหกเดือนนี้ควรจะนำไปใส่เนาะเป็นเป็นช่วงที่จุลินทรีย์จะเริ่มเติบโตเต็มที่นะครับ ก็ส่วนการหมักนั่นก็บ่ค่อยโดนปานใดนะครับ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าเป็นน้ำหมักปลานะครับที่หมักเพื่อเอาปุ๋ยนะครับพี่น้องเศษปลาเศษปูเศษหอยเศษกุ้งเศษหยังก็แล้วแต่ตัวนี้นะครับต้องหมักในระยะ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปด้วยพี่น้องเด้อจังนำไปใส่นะครับเพื่อให้เพราะว่ามันหมักจากด้วยหมักด้วยกากน้ำตาลนะครับพี่น้องต้องให้กากน้ำตาลย่อยสลายดีซะก่อนนะครับเมื่อเราเอาไปฉีดพ่นมันจังบ่จะไปมันจังจะบ่ไปจับใบพืชเท่า อันยังเป็นคราบอยู่เป็นยังความหวานยังยังอยู่ล่อมดล่อแมงล่อล่ามาล่ออันเสื้อล่ามาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> เอามื้อนี้สรุปพี่น้องนะครับถ้าหมักเพื่อเอาธาตุอาหารนะครับดนปานใดก็ใส่ได้คือเก่า ถ้าไม่เน่าเสียซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าหมักเอาจุลินทรีย์นะครับ สามเดือนสี่เดือนนี่ก็ให้ใส่ซะเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปหมักเพื่อนะครับ แล้วก็ให้หมักแต่พอดีเด้พี่น้องนะครับ อ่ามี ต้นไม้บ่ บ่กี่ต้นนะครับหมักซะบักสามทั้งแดงบนใส่บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะเปลืองซื่อๆนะครับหมักแต่พอใช้หมักแต่พอใช้นะครับพี่น้องคือพี่น้องมีต้นไม้ยศอ่าสวนไร่หนึ่งสองไร่คือขวัญใจชาวทุ่งนี่เอาหมักไว้จักสองขวดนั่นสินะครับฉีดพ่น เจ็ดวันสิบวันฉีดพ่นครั้งหนึ่งเพื่อเป็นอาหารเสริมทั้งใบเขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือกันพี่น้องก็หมักพอแต่พอใส่พอควรเนาะบ่แม่นหมักเป็นแล้วมันทนายเลย รุ่นแดงอยู่ได้หมัก เอาความมั่นเอาความสะใจบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแดงอยู่แล้วโซ่อย่างเดียวบ่ได้นะครับมักเราต้องใส่นะครับเพื่อมักเล่นนะครับเอาคลิปนี้ก็คงจะพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะครับเกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอายุ หน่อยอายุหลายส่ำใดดนปานใดนะครับเบิดอายุตอนใดเก็บไว้ได้ดนปานใดเอาพี่น้องคงจะได้รับทราบแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะก็เมื่อรับทราบแล้วก็นำไปปฏิบัติตัวไปเพื่อบ่ให้เกิดความเสียหายเพื่อบ่ให้เกิดความสิ้นเปลืองนะพี่น้องเนาะปรับใส่ให้มันถูกนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆเขาจะพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ